สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมเกิดเกียรติบรรพตอีกแล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากหายไปนานมากเลยนะฮะ ก็ ผมเองก็อยากตัดสินใจจะโหลดเจ้า Slendrina เนี่ย มาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนื่องจากไม่ได้เล่นมานานแสนนานเลยนะครับ ผมก็อยากจะกลับมาเล่นบ้างนะฮะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะฮะ เราขอแนะนำเลขาของเราก่อนนะฮะ ก็คือน้องฮูดนะฮะ อยู่ข้างบนซ้ายมือนะฮะ น้องฮูดจะไปกับเราด้วยนะฮะ เราสามารถเคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้นะฮะ อ่ะ ไม่รอช้าครับ รีบไปเลย โอเค เดี๋ยวผมบอกตอนแรกไปเลยนะครับว่า ใครชอบเนี่ยก็กดไลค์ ใครถูกใจเนี่ยก็ให้กดติดตามนะฮะ อ่า แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เอ๊ะ แต่ผมไม่เรียกว่ากระดิ่งดีกว่า ผมเรียกว่าระฆังดีกว่านะฮะ
よく聞き、慎んで発言する。良いご判断をされたいなら、他人の意見にはよく耳を傾けるべきです。
อ่า ผมจะพยายามรีบเล่นนะฮะ เพราะว่าไอตัวถ่ายวิดีโอของผมเนี่ยมัน มันถ่ายได้ไม่ยาวมากนะฮะ อืม ถ้าผมถ่ายเป็นคลิปยาวเลยเนี่ย ผมจะไม่สามารถเอาลง YouTube ได้อีกแล้วนะฮะ มีกุญแจห้อยไหม อัปเดตใหม่นี้ผมรู้สึกว่า เอ่อ ไอ้เจ้ากุญแจเนี่ย มันกลมกลืนไปกับสีผนังแล้วนะฮะ ก็คือเรามองมองในระยะไกลเนี่ยคือเราจะมองไม่เห็นนี่ไง กลมกลืนจริงด้วย ใครคิดถึงเกมนี้บ้างฮะ <laughs> ผมเองก็คิดถึงเหมือนกันนะฮะ ก็ เจ้า เอ่อ เจ้าผีน้อย Slendrina เนี่ย จริงๆแล้วน้อง Slendrina เนี่ยหน้าหน้ากลมไม่มีเปลี่ยนนะฮะ แต่ก่อนที่ผมเล่นเวอร์ชันที่แล้วก็หน้ากลมเหมือนกันนะฮะ หน้ากลมหรือหน้ากลมหรือหน้ารีไม่รู้นะฮะ โอเค ได้เวลาหาอีกสี่เล่มนะฮะ
よく聞き、慎んで発言する。良いご判断をされたいなら、他人の意見にはよく耳を傾けるべきですわ。
จะถามว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยผมฟังออกหรือ ก็ออกเป็นบางคำนะครับ ไม่ใช่ว่าผมว่าจะเก่งจะเก่งทุกคำไม่ใช่นะฮะ อ่าละอันนี้ผมจะรีบเล่นหน่อยนะฮะ พยายามทำเวลาให้ดีที่สุด ถ้าเวลายาวเนี่ย เวลามันยาวเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้ผมลงลงคลิปไม่ได้นะฮะ ไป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 ยังวะไปยัง โอเคไปแล้ว อ้าวเฮ้ย นี่คิดจะหลอกให้เราตายรวดเดียวเลยหรือไงเนี่ย Slendrina พอหลุดมาได้ปุ๊บก็ไปดักหน้าอีก แหม ชีวิตโคตรโคตรลำบากกับเองแท้
優秀な指揮官なら紅茶にも心得があるべきですわ。
ทำไมคุณเธอทำอย่าง ยังไม่ทัน พูดยังไม่ทันจบเลย โอ้โห ตัวละครเรามันก็เดินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมวะ ตัวทำวิดีโอมันทำได้ไม่ยาวมากนะเว้ย
この字は、なるほど、先ほどは見間違えておりました。
เดี๋ยว
申し訳ございません。私、あまり目がよくありませんので。
ผมจะพยายามให้เลขาของผมพูดพูดขัดขวางบ้างนะฮะ <laughs> มันรักเรามากหรือไงเนี่ยฮะ ตามเรามาทุกที่เลย แต่ก่อนเลือดตรงนี้มันสีมันสีมันจางๆนะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าสีมันเข้มขึ้นนะฮะ ไม่มีเปลี่ยนครับ ไอตัวที่พุ่งเนี่ย เอ่อ ใครอยากจะให้ผมเล่น Slendrina ภาคไหนแล้ว อยากจะให้แบบว่ามันเป็นยังไง หรือว่าจะให้แบบมีหลอดเลือด หรืออะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะ และอยากจะให้เลขาของผมเป็นใครเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะ ถ้าถ้าเอาเลขาคนที่แบบผมไม่มีจริงๆนะฮะ ผมก็จะ ผมก็จะเอาแค่น้องฮูดตัวเดียวนะฮะ ผมมีเลขาหลายคนฮะ ไม่ใช่มีแค่ฮูดตัวเดียว เดินผ่านหน้าตาเฉย เดินผ่านไปไม่ไม่สนใจสเลนเลย ไม่สนใจน้องสเลนเลย โอเค เล่มสุดท้ายแล้วผมผ่านปุ๊บผมก็จะตัดจบเลยนะครับ โอเค ผ่านแล้วนะ
この字は、なるほど。先ほどは見間違えておりました。申し訳ございません。私、あまり目がよくありませんので。
ใครอยากเรียกเลขาหรือว่าเพื่อนก็ได้นะฮะ แต่ผมจะถนัดเรียกว่าเลขามากกว่านะฮะ มีกุญแจไหม โอ้กุญแจสองอัน เอามาทำอะไรวะเนี่ย โอเค ได้เวลาไปแล้ว ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ อันนี้ย้ำเตือนอีกรอบนึงนะฮะเผื่อใครลืม ไปละ